Testosterone propionate ที่เขาชอบเรียกกันว่า test prop ต่างกับเทสโทสเตอโรนตัวอื่นยังไง เราฉีดเทสโทสเตอโรน pure ๆเข้าไปเนี่ย ฉีดแป๊บเดียวมันอยู่ในร่างกายแป๊บเดียวมันก็หายไปแล้ว ฉะนั้นคุณต้องมาฉีดบ่อยๆ อาจจะต้องฉีดเวลา2ครั้ง 3 ครั้ง ซึ่งมันไม่ practical มันในชีวิตจริงจะมาฉีดบ่อยๆ ขนาดนั้นมันทำไม่ได้ เทสโทสเตอโรนส่วนใหญ่กับทุกตัวเนี่ยต่างกันที่เอสเตอร์ เอสเตอร์คือสารที่ในห้องแลบเนี่ยเขาเอามาจับกับเชื่อมกับตัวเทสโทสเตอโรนเชื่อมเข้าด้วยกัน อันนี้คือเทสโทสเตอโรน pure ๆ นี่คือเอสเตอร์ พอเอาเอสเตอร์มาจับเนี่ย มันจะทำให้เทสโทสเตอโรนเนี่ยอยู่ในร่างกายได้นานขึ้น ความแตกต่างกันก็คือเอสเตอร์แต่ละตัวทำให้เทสโทสเตอโรนอยู่ได้นาน หรืออยู่ได้สั้นๆ ไม่เท่ากัน ออกฤทธิ์สั้นที่สุดก็คือตัวนี้แหละ testosterone propionate ด้วยความที่มันออกฤทธิ์สั้นเนี่ย หนึ่งแนะนำว่าใช้ในช่วงเริ่มต้นของการใช้เทสโทสเตอโรนได้ ถ้าคุณอยากเห็นผลเร็วๆ คุณใช้ testosterone propionate เนี่ยเห็นผลเร็วสุด แต่พอออกฤทธิ์เร็วปุ๊บ คุณก็เป็นตัวที่คุณต้องฉีดบ่อยที่สุด ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำว่าฉีดทุก 2 วันหรือทุก 3 วัน 2 มีการใช้อันนี้เป็นเทคนิคเฉพาะของแพทย์แต่ละคน ก็คือบางคนก็เอาใช้ testosterone propionate เนี่ยมาใช้ตอนที่จะหยุดใช้เทสโทสเตอโรน เพราะว่าพอเทสโทสเตอโรนช่วงท้ายๆเปลี่ยนมาใช้เรื่อง propionate อ่ะมันออกจากร่างกายเร็ว คุณเริ่ม PCT ได้เร็วขึ้น อันนี้ก็เป็นเทคนิค แต่ว่าคุณจะใช้ testosterone propionate เป็นหลักเลยอ่ะหนึ่งเจ็บตัวบ่อย 2 ส่วนใหญ่ testosterone propionate ความเข้มข้นของยา ปกติจะแค่ 50 ถึง 100 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร เทียบกับตัวที่เราใช้อีกตัวหนึ่ง testosterone enanthate 250 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร แปลว่าอะไร ถ้าคุณอยากได้โดสเท่ากัน คุณต้องฉีดปริมาณเข้าไปเยอะกว่านะ เพราะความเข้มข้นน้อยกว่า ต้องฉีดปริมาณมากกว่าเกือบ 2 เท่า เพื่อที่จะได้โดสเดียวกัน จากนั้นก็จะนอกจากเจ็บตัวบ่อยกว่าแล้ว ปริมาณยังเยอะกว่า เจ็บมากกว่าอีก ถามว่าได้ไหมก็ได้แหละ แต่ว่ายุ่งยากกว่าตัวอื่น